สวัสดีครับ รายการน้าโม่ลุยสวน วันนี้จะพาไปลุยสวนทุเรียนนะครับ โรคที่มากับหน้าฝนในสวนทุเรียนอย่างหนึ่งนั่นก็คือโรคใบติดทุเรียนนะครับ น้าโม่จะพาไปดูว่าลักษณะของโรคใบติดทุเรียนเป็นอย่างไร การป้องกันกำจัดและรักษาจะเป็นอย่างไร ตามน้าโม่เข้าไปในสวนทุเรียนกันเลยนะครับ ครับในช่วงหน้าฝนอย่างนี้นะครับ โรคที่จะมากับหน้าฝนในทุเรียนโรคหนึ่งนั่นก็คือโรคใบติดในทุเรียนนะครับ ซึ่งอาการก็จะ เหมือนกับโดนน้ำร้อนลวกนะครับ นี่นะฮะแล้วก็จะมีสปอร์อยู่ใต้ใบอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นมากๆเนี่ยใบมันก็จะติดกันเลยนะครับ แล้วก็ร่วงนะครับ อันนี้นะครับโรคใบติดทุเรียนเนี่ยสามารถที่จะป้องกันกำจัดด้วยจอยอัตรา 200 ซีซีหรือฟังกุรานอัตรา 300 กรัม หรือกาบิน่าอัตรา 100 ถึง 200 ซีซีทุกอัตราต่อน้ำ 200 ลิตรพ่นทุกๆ 5-7 วันจนกว่าโรคจะหยุดการระบาดนะครับ อันนี้ก็หาซื้อได้นะครับ ตามร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่านนะครับอ้อยังมีอีกโรคหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตัวโรคไฟทอปธอร่านะครับ ซึ่งจะมากับหน้าฝนเช่นกัน จะเกิดได้ทุกช่วงเลยนะครับ ก็จะมีคลิปของน้าโม่นะครับที่มีการสาธิตการใช้ตัวเอสโตเคตนะครับในการป้องกันกำจัดโรคไฟทอปธอร่าในทุเรียนนะครับยังไงก็ฝากไปติดตามดูได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับรายการน้าโม่ลุยสวนนะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ